สวัสดีสวีดัตนะครับสวัสดีแอนสวีดัตนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ นำภาพ ปีสองหนึ่ง ที่มีสี่รูปหรือว่า จะ บานใหญ่กว่าปกติหน่อยเนาะเออแบบนี้ก็มีนะครับที่หลวงพ่อท่านได้ทำไว้ นี่คือรูปภาพของปีสองหนึ่งคือยันคู่นะครับ นี่เลยคนอื่นนะเขามีแค่ภาพเดียวแต่ผมว่ามีสี่ภาพ เรียงติดต่อกันแบบนี้เลยครับเออเห็นไหมครับสวยงามมาก ข้างหลังนี่เป็นสนิมแล้วนะที่เป็นโลหะด้านหลังเป็นสนิมแล้ว นะแต่ก็ไม่อยากถ่ายให้ดูเพราะว่ามันพลิกมาพลิกไปมันก็อาจจะไม่สวยมั้งภาพอะเนาะ เออมันเป็นสนิมแล้วนะอันนี้ก็ได้มาจาก บ้านคนที่เขามีสตุ้งสตังเขาเก็บไว้เขาแก่แล้วเขาก็เอาออกมาจำหน่ายให้นั่นเองง่ายๆนี่คือรูปภาพของปีสองหนึ่ง ชนิดมีสี่รูปพร้อมกันเลยเออนะครับเนี่ยชนิดที่มีสี่รูปพร้อมกันเลยสวยงามมากนะครับหายากนะยังไม่ยังไม่เห็นมีใครมีเอามาทำ YouTube หรือว่าเอามาให้ชมกันนะแล้วก็มีตาปั๊มของวัดด้วยนะมีตาปั๊มของวัดด้วยวัดโฆสิตารามตรงนี้นะครับ นะ สวยงามมากเลยเดี๋ยวผมจะให้ดูไกลๆก็ได้นะดูไกลๆ เนี่ยที่จริงเขาจะเป็นแบบนี้ครับนะที่จริงเป็นแบบนี้เลยเนี่ย นะแบบนี้เลยสวยงามมากเห็นไหมครับเนี่ยสวยงามมากเลยมีผมก็มีอยู่บานเดียวนะมีอยู่บานเดียวเอ่อด้านหลังนี่ก็จะเป็น ขีดสนิมแล้วอ่ะเนี่ย เป็นสนิมแล้วเนี่ยเนี่ยนะเป็นสนิมแล้วเนี่ยเป็นสนิมแล้ว นะครับเป็นสนิมแล้วเป็นภาพที่สวยงามมากเลยมีน้อยเนี่ย จริงๆแล้วภาพก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ นะเดี๋ยววางให้ดีๆก่อน เผื่อ เอฟ ซี จะไว้ไปชมมั่ง นี่เลยนะครับ นี่เลยที่จริงภาพก็จะเป็นเช่นนี้ครับอาจจะวางภาพไม่สวยเนาะผมเนาะ เนี่ยคือภาพปีสองหนึ่งที่คนเราอยากได้กันมากนักนะครับอยากได้กันติดตัวนะง่ายๆอยากได้กันติดตัวก็เป็นภาพเล็กที่สามารถติดตัวได้หลวงพ่อก็จะเสกตัว เสกจีวรก่อนเสกตัวของท่านก่อนนะแล้วก็ถ่ายรูปเพราะฉะนั้นรูปภาพของท่านเนี่ยจะอาจจะล้างเท่าไหร่เมื่อไหร่แล้วก็สามารถคุ้มครองป้องกันให้กับ คนที่เอาไปติดตัวได้นะครับ อันนี้มีมีความพิเศษหน่อยเนาะก็มีอยู่ด้วยกันสี่รูปหรือว่าสี่ภาพกระดาษด้านข้างก็เก่าแล้วนะกระดาษด้านข้างก็เป็นแบบแดงๆแล้วอะนะอันนี้คือปีสองหนึ่งหรือว่าสองพันห้าร้อย ยี่สิบเอ็ดนะครับแบบนี้นะครับ บางคนก็ว่า บางคนก็ว่าจุดตรงเนี้ยของแท้ต้องมีจุดมันไม่ได้เสมอไปครับ นะที่มีเป็นจุดดำๆตรงเนี้ยนะ ก็มีทั้งที่มีและไม่มีนะครับเนี่ยแต่ส่วนใหญ่จะมีนะที่มีจุดดำๆตรงเนี้ยนะชุดนี้เขาก็จะไม่มีนะ ของคนอื่นที่เขาเอามาโชว์เนี่ยก็ก็มี มีเหมือนกันที่ลักษณะที่ว่าไม่มีจุดดำๆตรงนี้นะของเซียนใหญ่ๆในกรุงเทพที่เขารับซื้อนะ เอาเป็นว่าที่มีจุดสีดำตรงเนี้ย มันมีและไม่มีนะครับชุดเนี้ยชุดใหญ่ๆเนี่ยเขาจะไม่มี ชุดใหญ่ๆแบบนี้จะไม่มีแบบนี้แต่ถ้าชุดเล็กๆห้อยคอเนี่ยจะมีนะครับเอาง่ายๆซะตรงนี้ นี่คือ จุดเด่นนะครับ ที่เราได้เอามาให้ชมกันนะครับอันนี้คือ รูปรูปภาพหรือว่าภาพถ่ายของ หลวงพ่อกวยชุตินทโลที่ มียันคู่นะครับอ่านี่มียันคู่นะครับ อ่าเห็นไหมครับมีความสวยงามแล้วก็แปลกแล้วก็ น้อยคนที่จะมีนะที่ที่เห็นลักษณะน้อยคนที่จะมีครับผมก็มีแค่หนึ่งบานนะครับยันคู่นะครับยันนะโม พุทธายะหรือว่ายันดวงแก้วแล้วก็ยันผีเสื้อนะครับเอามามีแล้วก็อยากให้ เอฟ ซี ได้ชมว่าเป็นยังไงอ่ามีตาปั๊มของวัดด้วย มีทองปิดมาภาพเก่าจากวัดนะครับเอามาฝาก เอฟ ซี นะครับเอามาฝาก เอฟ ซี สำหรับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอให้ เอฟ ซี ได้ไปพบไปเจอนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีครับ